สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย วันนี้พบบ่าวลำปางตามข่าวมาให้กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะเป็นการพูดถึงเกี่ยวกับโรงงานน้ำตาลที่ปิดลงไปนั่นเองครับ และเมื่อปิดลงไปแล้วก็จะมีเงินช่วยเหลือก็คือเงินคืนอ้อยสดนั่นเองครับ เพื่อจะจ่ายให้เกษตรกรผู้ที่ตัดอ้อยสดในแต่ละโรงงานที่ส่งอ้อยเข้านั่นเองครับ ตอนนี้โรงงานน้ำตาลทั้ง 50 แห่งก็ได้มีการปิดหีบอ้อยปี 2566/67 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางคณะการกรรมการควบคุมการผลิตประจำโรงงานน้ำตาล ซึ่งก็ประกอบไปด้วยตัวแทนจากชาวไร่อ้อย บวกกับสบน.บวกกับโรงงานน้ำตาล จะได้มีการตรวจสอบเงินที่หักจากอ้อยไฟไหม้ อ้อยสกปรกยอดยาว ทั้งอ้อยสดและอ้อยไฟไหม้ ว่าจะมีทั้งหมดเท่าไหร่นั่นเองครับ เพื่อที่จะจ่ายให้กับชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดสะอาดนั่นเองครับ สำหรับการตรวจสอบนั้น การคำนวณและการเงินคืนอ้อยสดนั้น บางแห่งกำหนดให้จ่ายเป็นงวดในฤดูหีบ แต่จะยุ่งยากมากเพราะเงินคืนอ้อยสดในแต่ละงวดได้ไม่เท่ากัน ส่วนใหญ่จึงทำครั้งเดียวหลังจากปิดหีบจบสิ้น ตามปกติจะใช้เวลาประมาณราว 3-6 สัปดาห์นั่นเองครับ เสร็จแล้วก็จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีชาวไร่อ้อยให้โดยตรง เป็นสิทธิ์ที่ชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดจะได้รับเงินในส่วนนี้นั่นเองครับ เราก็มาดูว่ามันจะมีโรงงานไหนบ้าง ที่จะจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ผมก็จะเอามาให้ดูตามลำดับต่อไปนี้เลยนะครับ ก็พี่น้องก็ดูตามนี้เลยนะครับว่าท่านส่งอ้อยเข้าโรงงานไหน ท่านจะได้วันไหน และท่านจะได้เงินต่อไร่ต่อตันกี่บาท เราก็ไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ